นี้แต่งตั้งเป็นทูต Miss Tourism การท่องเที่ยวยังไงบ้างจ๊ะ
ก็
พี่ครับ
ต้องบอกว่าพวกเราดีใจมากแล้วก็ภูมิใจมากเพราะว่า ครั้งหนึ่งเนาะเราได้แบบว่ามาในงานที่แบบว่าเป็นการแบบว่าช่วยชาติ
จ้ะ
ช่วยชาติในแบบที่คนอย่างเราจะทำได้แบบว่าเห็นชัดเจนที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็เพื่อกระตุ้นเขาเรียกว่าการท่องเที่ยวแล้วก็การกีฬาของประเทศเรานะครับผมก็ดีใจมากก็ ไม่รู้อะไรเหมือนกันที่แบบว่าทำให้ทางกระทรวงเขาเห็นแบบว่าเห็นถึงพวกเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม
รู้ครับ
ยังไงครับพี่
อ่ะพี่คิม
คือตลอดเวลาผมเชื่อว่า เอส บี ไฟว์ เราอ่ะ เอ่อเราเดินทางไปทั่วเอเชียมาเรียบร้อยแล้ว เพื่อเผยแพร่วัฒนธรรมก็ดีเราไปทัวร์ทุกคอนเสิร์ตทุกประเทศ เอ่อเราก็แอบเผยแพร่วัฒนธรรม เราสอนภาษาไทยแฟนๆเราแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวเสมอๆนะครับผม ใช่อาหารการกินเนาะในทุกทุกทุกประเทศเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะทำแบบนี้ต่อไปนะครับ ในยิ่งยิ่งยิ่งดีซะอีกตอนนี้เราได้เป็นทูตการกีฬาแล้วว่าการท่องเที่ยวเนี่ย
อืม
ตอนนี้เราอาจจะต้องทำการบ้านให้หนักขึ้นอีกนะครับผมเพื่อทำให้เศรษฐกิจของไทยเราดีผมเชื่อว่าเศรษฐกิจการท่องเที่ยวจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำรายได้ให้กับประเทศจำนวนมากถึงมากที่สุดถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เป็นตัวเล็กๆแหละครับเพราะเราเองไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ยิ่งใหญ่ขนาดที่แบบโอ้โหจะทำให้ ยิ่งแบบเศรษฐกิจรุ่งเรืองอะไรขนาดนั้นแต่ก็จะเป็นอีกหนึ่งแรง แรงแรงเล็กที่จะช่วยพัฒนาตรงนี้ครับ
อืมอ่ะบาสครับยังไงเอ่ยของเราครับกับบทบาทหน้าที่นี้การเป็นทูตครับ
เราช่วยชาติด้วยกัน ครับ ก็จริงๆแล้วแรงเล็กๆนะครับ ก็ถ้ารวมกันเยอะ ใช่ ครับ
อืม
ครับ
อ่ะให้ฝากเลยแล้วกันทิ้งท้ายครับ สำหรับบทบาทหน้าที่การเป็นทูตวัฒนธรรมของเราพี่คิม
ก็ พวกเรานะครับในฐานะของ BKCSBFive เนี่ย ก็จะตั้งใจทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายที่ยิ่งใหญ่อย่างเงี้ยไว้ให้เต็มที่ละกัน เราจริงๆเราเป็นเด็กวัยรุ่น คนแค่นั้นนะครับ แต่ว่าได้รับโอกาสที่ยิ่งใหญ่ขนาดเนี้ย เราก็จะทำเต็มที่ครับ เดี๋ยวก็จะมีกิจกรรมของทางเอ่อทางศูนย์วัฒนธรรมเขาอะนะครับ
อืม
ศูนย์การท่องเที่ยวและเอ่อการกีฬาของเขาเนี่ยจะ มีการถ่ายเกี่ยวกับเอ่อสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยอาหารการกินที่มันเป็นไวรัลนะครับผมในอนาคตเพื่อเพื่อให้ช่วยโปรโมทแล้วก็กระตุ้นส่วนของเองนะครับเราจะทำเต็มที่แล้วก็ในทางโซเชียลของพวกเราเองเราก็จะช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยนะครับให้แฟนๆที่ติดตามเราแฟนๆต่างชาติก็ดีนะครับผมให้เขาได้รับรู้ถึงวัฒนธรรมไทยอาหารการกินการท่องเที่ยวไทยมาก
อืม